สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายเรืองสิเอาสูตรคำนวณของยายเรืองมาลงคลิปเนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ เอามาลงเพื่อให้เป็นแนวทางในการซื้อหวยรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ งวดที่แล้วก็มีเข้าเนาะค่ะเนาะ 2552 เนาะ ก็ถืกกันไปเนาะค่ะเนาะ ยายเรืองก็ถืกอยู่ พอได้ค่าปลาทูเนาะค่ะ สำหรับงวดนี้ก็บ่มีหลายโตค่ะ บ่ได้เฮ็ดเลขวิ่งเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดแต่เป็นโตเลย อันนี้ก็เอาไปเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะค่ะเนาะ จั่งใดมันก็เข้าแน่บ่เข้าแน่เนาะค่ะเนาะ สูตรมันบ่มีไผฮู้หรอกว่ามันสิออกตัวใดเนาะค่ะ แต่นี่ก็เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ดีก่อนความฝันเนาะ เอา สำหรับงวดนี้ก็บ่มีหลายโตดอกจ้า เอา อันนี้เฮ็ดออกมาแล้วก็ได้อยู่หกหางเนาะค่ะ ที่มักก็มี 16 เนาะค่ะ ที่มัก อันนี้มักเป็นส่วนโตเนาะค่ะเนาะ อันนี้ซื้อแล้วก็ให้กลับนำเรียบร้อยเด้อค่ะเด้อ บนล่างเนาะค่ะเนาะ ซื้อบนซื้อล่างซื้อกลับนำเนาะค่ะเนาะ กันตาย บางคนไปซื้อบ่กลับตับแตกเนาะค่ะเนาะ แมวก็มาฮ้องข้างๆ เอ้า เอิ้นเอาเงินบ่ แมวก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็เบิ่งเอาเนาะค่ะ มักตัวใดก็ตามเนาะค่ะเนาะ ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแล้วก็ให้กดไลค์กดแชร์นะคะ นำเด้อค่ะเด้อ กดติดตามให้แน่จ้า เพื่อสิได้มีคลิปหน้า หวยออกรอบหน้าพุ้นแหละ จั่งสิได้เฮ็ดอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เฮ็ดเพื่อเป็นแนวทางไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ มีสองหางเนาะค่ะ ที่มัก เลขที่มักเนาะค่ะเนาะ มักไว้ที่มัก แต่งวดที่แล้วเพิ่นมัก 14 เพิ่นบ่ออกเนาะค่ะเนาะ ออก 2552 เนาะ งวดที่แล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้เลยจ้า อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า